สวัสบบดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีตอนหับเขาสื่ซ่องน้องเตยสาว้าราวกันเนาะทุกคนตอนนี้น้องเตยก็อยู่เฮือนใหม่ใหญ่เนาะทุกคนกะสืบไปหาดังไพ่ป่งปลาเนาะพ่อแม,ม่พี่นอ้องเพราะว่าอยากเขาจนสีเพลสเลยยังบร่ได้กินข,ขา้าวนะเข่าเศร้าเนาะเนื่องจากว่าบ่มีของกินกะมีปลาทูในตู้เย็นเนาะขวาน้องเตยไปรักษามเมื่อวานนี้ไปซะาพุมแล้วกะซื้อมาประมาณโลหนึ่งเนาะทุกคน แม่น้องเตยกับเมื่อบ้านเนาะเมื่อบ้านไม่ใหญ่น้องเตยแบบเมื่อบ้านเพลอมบ้านพ่อนของน้องเตยเนาะไม่ใหญ่เพิ่นกะจักไปคุดเพิ่งคุดทางไม้นี่แหละอยู่แต่น้องเตยกับพ่อใหญ่สองคนเนาะกะซีปิ้งเอาประมาณสองโตเนาะทุกคนไพ่กะดังไว้ยเลยเนาะกะไปเบิ่งไปสมเลยเนาะทุกคนน้องเตยกะดังไพ่ว้ยเลยเกือบตกตั้งไพ่เป็นถ่านและแต่จีอาไปเอาปลาทูมาปิ้งเนาะ ไดังใส่เตานู่ทุกคนผ่านแนทนไปางาเป็นค่ะะเอาสินตอนละคอมีสินง้วยนากทุกคนขาบเหเ็นอะไรกปิงปิงอาต่สองคมหาถั่วไปใส่ปลาอเอาออกมาล่างเนาทุกคน กระโตกกระทักมีแต่พี่ซังจะหน่อยสิเอาไปล่างดอกแค่ทุกคนเขาหนึ่งไวนะ้เลยอันนี้กระเจาผกระโตกเป่ากระสีเอาไปล่างไว้น้องทุกคน ซองใบหนึ่งกระล่าง กระสูชีวิตอสวทงสบายก็แสไว้แหลก็ตังมาล่างบาทเดียวนะทุกคนมือนี้หากะคเน่หากะเนได้ซอ,องมือแบบวาวา,าวก็ได้นะกระเกา,า,า,าขน้านก็ขี้ขามกลุกแต่นอง ติดข mm ักใช่ไหมยังหมดกินหมดข่าเศร้า้สิเทนไอ้หยาสิปิ้งปลาทูกินเน้ะทุกคนแม่้องเจอกระเมื้อบ้านถ้าลองจะไดยังไงเมื่อนก็เมื้อโอ้โหต่ลึงขึ้นข่าวานเลย เพิ ais, ่นมาได้ขาวมาน้องเกยก็สิเออกปหนลายง่วนเข้าข ข่างเดียวทั้งห่อน้ำกบบระเบิดและบริเวณเป๊ง เคยก็ไปเอาปลาทูออกมาวนะทุกันปลาทูในตู้เย็นมีอยู่สี่ตัวเนาะเขรา่าเข้ามกกินลำพื้นตัวน้อยตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งความหนาวสุดคนปลาจนแข็งจะสั่มใดขู่แข็งเก็กเด็กมากับชิมาล่างแล้วจะใส่ฉีดออกมาปลาทูตุ่งกามทุกคน กินีตอนน้องเตยออกมาตะเย็นตัวเย็นมักแข็งแข็งเอาเย็นกาแฟมือต้องจะทานผู้นึกงะอันจ้าไม่อยากออกความแข็งตัวนี้ก็น้อยตัวใหญ่ก็ใหญ่ kim nhảy ขาวลมมันเพลงแต่น้องเตยมันแมบบีดมะขาวนายฝ่าไปเอียกเกลือกันนั่ทุกคนเลยเกลือกันสิเบอร์ดเลยคุเนี่ยเก่าเกลือแบบักลายทุกคน,แบบน,น เสีลรายสับรายสหน่อยสยหน่อยให้เขายังบมเป็นฐานหน่อยเสลลายจนมันบิดนี่ทุกคน หน่อยจังสิปิ้งเนาะเพราะว่าไพาเขาก็ยังไม่เป็นฐานใช่ไเป็นอยู่แต่บริเฮงสิดังทางหนึ่งสิป,ปิ้งทางหนึ่งกังเป็นอะไรสั่นอะไรบริกินดอกกัน้าไพาเป็นฐานอย่างเดียวไ่เกเป็นฐาน อันหนึ่งเลยเขาก็ดังเอาค่ะ

สลาดก็ต้องให้แท็กซี่ดำปืซ้มไปยางนะเอาปลาลงมาปุ๊หยิบกะนิบเอาขัดหน่เดี๋ยวกันดะกินลกปลามือ เปล่าให้มันหลุดหางหนึง่งเราจะค้นควนม,มันควนหลุดรุดหอนหอนหอน Ht, ไปล้างเอาอะไรก็เอืออใหม่อะโลกอรีท um uh ุกคนพญาปลาตัวน um ้อยหลุดพริกไม่หนึงก็รูดลงตุ๊กสุดยอดเราเป็นยังเงาก็เอามาล้างเอาไปได้ไหมทุกคนล้างอะไรก็เอืออใหม่สูตชีวิตอันนี้เป็นตัได้กินัยดีบยอะเลยิ่งตาสื่อก็ได้ อ้ําเอือดใหม่ทุกคนเอ้ยเอือดใหม่แล้วก็ปิ้งใหม่เปืองมาพลิกเปลงรัวมากทําไรกูจัง มันจังสุกไว้น้อทุกคนเอามาปิ้งดูลูกเดี๋ยวก็ได้กินแหละ มันหลีกปุ๊บเห็ดแห้งมาได้ยังมันหล่นอีกทีนึงไปคิดนะเดีอดถือกล้องสั้นก็สัน้นนี่ภูราบประทานของเราเจ้มเหมียวน้อยผู้น่ารักสบายดีกล้องรู้จับปายดีพี่น้อง ้ซุปแล้วนเัเขี่ยานไปใส่เดี๋ยวก็ซุปเลยพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กิน ันทุกคนอันนาดตักแมงอะไรตักเข้าเอิญยังแหละมันหย่างไาแ่บมันขนมกินใแห้งแ่บคนมันมันอยู่ในมันสะปรังแต่มันสิเป็นแบบหนึ่งโมกินไเลย่ะเห็ดอะไรว่าแบบเห็ดส่น้ำตาลคับต้มต้มมาเลยหนึ่งต้มใส่น้ำตาลทุกคนแห้งแ่บเห็ดไปซะคะมันเป็นหวาน กินอยู่ๆกันยังมันมันเป็นพงเิ็บคอควันไฟหิ้วเข่าวันเป็นยังหรอกไอ้ที่วา่าแ่บแมวเขาทางหลังก็แล้ว ของเ้าวกะมีหนึ่งดอกแคแหละกะผักกระดาวง,งานหนึ่งข้าวทุกคนสวยครัสีเอามาใส่ปิ้งปลาเราปิา้งปลาเขาก็สุกแล้วเลูกตุ้นไปกินข่าวแล้วสุกจนสิ้นใหม่ลเลยเอากลับมาใส่กัน ปลาทูนี่ต้องกินแบบเพรมันฮอ่เป็นประทอรรอ้อซ้ำว่ะแมวมาะลยจากแมวจักมาทุกคนเอ้ยมามา,าก,กินข่าวหนุ่กันทุกคนเลยข้าวเต็มติ๊ปกาได้สิกินยังไม้จกคนนี้ ทุกคนหนึ่งดอกแค่แครหวานกับจอยมากับจะมากับแมวเพือเมืองจสอาหารจิ้อ่ะอ้ามาแม่ชมพบกระเดีมากับแมวเพืเ่อนนี่ก็สือการงานน่าจะอเนี่ยทุกคนติ่งลาทูส็สบแทบ บอทนียคงจิงจงห้ามื่นกันอะไก็จำจำคิดถ้ากระดังตัวเบริกินนากหัวนันตัคขมคูหมักกระหมักคูหมักกระมเลยหิ่งดอกแคหนังเี้ยเบิ้งเงสียหายแม,ามาแวก็ได้หแมาได้กล่าวมาเตยค่ะพอ แข้นามใหน่ๆแัอ,อิ่ไไนไไว้หิวข่าวไปยังเอยั่เลยกินข้า นาอทุกคนบัดนี้น้องเตยขอโตไปกินข้าวก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้น้องเตยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่กับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อสบายดีบ๊ายบาย